ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับมื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหกแปด สองห้าแปด ครับเลขล่างก็ออกแปดสองนะพี่น้องเนาะ ครับของปู่สมหวังงวดที่ผ่านมาก็ หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์กับบ่มาครับชุดวิ่งกับศูนย์ หนึ่ง สอง กับมาตราสองตัวเดียวพี่น้อง ธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ใน นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
ผม
ครับชัดเจนบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สมหวังเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งลูดเก้ากับสาม เด่นที่เก้านะครับ ครับมาเบิ่งปูจับคู่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวเรียกวินชุดวิน ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปดเก้านะครับ ศูนย์แปดหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สามสี่ แปดเก้า เก้าสาม กับปูเน้นที่เก้าสามตัวเดียวพี่น้อง สี่เก้าสาม สี่สามเก้า เก้าสี่สามครับ เก้าสามสี่ สามสี่เก้า ครับ ซับหกประตูแล้วพี่น้อง นี่คือตัวเน้นนะพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ ครับมือนี้แล้วพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลดเก้ากับสามเน้นที่เก้านะครับ ครับชุดวิ่งก็มีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด เก้าได้พี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าปูจับปูมีศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม สี่ แปด เก้า เก้า สามเน้นเก้า สามนะครับเนาะ ครับส่วนตัวนี้ก็จับ วิ่งกันหกประตู ตัวเน้นคือสี่ เก้า สามนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับตัวที่ปูบนเน้นให้เฮามาเข้าก็เอา นะครับ เอาพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยให้แตกปังๆเด้อปู่ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม